สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทดสอบความติดทนนานของ ทินท์อีฟส์ เนาะเดี๋ยวกี้ทำให้ดู อากี้ทา ทินท์อีฟส์ ไปแล้วนะคะ ที่รีวิวไปตะกี้ นี่ดูในนี้ เห็นไหม นี่ ล้างน้ำมันก็หลุดนะคะ แต่คือถ้าจะให้ล้างได้อะมันต้องใช้ cleansing water นะ ทนขนาดไหน เราลองมาดูที่ปาก ติดทนสุดๆ เห็นป่ะ ปากยังมีสีอยู่เลย อาจจะไม่ได้เข้มมากนะ แต่มันยังมีสีอยู่ ยังไงใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ